ได้เวลารถออกนะครับ อัลสตอม สี่สี่หนึ่งแปด ทางขบวนนะครับ รถช้าเพิ่มขึ้นอีกเก้านาทีนะครับ เก้าหรือแปดนาทีไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมเขียนไปทีนึงเนาะ จ่อชุมแสงเสร็จแล้วไปจ่ออีกทีหนึ่งที่บางมูนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกโพลมพิรามหนองตมพิชัย ชุมทางมาลาลาท่าสักตอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านห้วยไร่บางต้นพึ่ง ไปที่สุดที่เด่นชัยนะครับ สามกึ่งสองนะครับ ตู้เขียวพ่วงท้าย มีจักรยานไปด้วย สุดยอดสุดยอด ตอนนี้กำลังจี้หลวงพิเศษที่เจ็ดติดๆเลยนะครับ